ใครที่มีปัญหาฟันเหลืองสะสมมาเป็นเวลานานแล้วแบบเวลายิ้มแล้วมันไม่มั่นใจ เพราะว่าฟันมันเหลือง ฟันมันแบบสุขภาพดูไม่ดี ปัญหาฟันเหลืองกวนใจนะคะ เกิดได้หลาย ๆ อย่างนะคะ ไม่ว่าคุณจะสูบบุหรี่ โดยเฉพาะคุณสูบบุหรี่สุขภาพร่างกายเสียอยู่แล้ว ฟันก็จะเหลืองอีกนะคะ เพราะว่ามันมีคราบไปกัดไปก่อนได้นะคะ ไปเคลือบอยู่นะคะ รวมไปถึงใครที่ชอบดื่มชากาแฟก็ทำให้ฟันเหลืองได้อีกเช่นกันนะคะ ปัญหาฟันเหลืองจะหมดไปนะคะ ตัวนี้เลยเคลียร์ปัญหาฟันเหลืองได้เห็นผลนะคะ ยาสีฟัน Miraku Whitening Natural นะคะ ช่วยทำให้ฟันของคุณเนี่ยสะอาดขาวขึ้น ยิ้มได้อย่างมั่นใจแล้วก็ให้กลิ่นหอมสะอาดสดชื่นด้วยนะคะ ดูแลช่องปากได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ เขาดูแลเหงือกด้วยนะ ดูแลเหงือกดูแลฟันแล้วก็รวมไปถึงช่วยลดคราบพลัคปัญหาของการเกิดหินปูน ปัญหาของการทำให้ฟันผุนั่นเองนะคะ แล้วก็ลดการเสียวฟันด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เคลียร์ปัญหาฟันเหลืองได้เห็นผลเลยนะคะ ที่เกิดว่าใครมีปัญหาฟันเหลืองเหงือกอักเสบ หรือว่าอาการเสียวฟันนะคะ ใช้ตัวนี้เลยตัวเดียวเลยนะคะ รับรองเลยว่าคุณจะเห็นถึงความแตกต่างนะคะ ฟันของคุณเนี่ยก็จะขาวสะอาดขึ้นนะคะแล้วก็รวมไปถึงปัญหาช่องปากในเรื่องของปัญหาเหงือก แล้วก็ปัญหาในเรื่องของการเสียวฟันก็จะค่อยๆดีขึ้นลดลงไปนะคะสำหรับยาสีฟัน whitening ตัวนี้นะคะ